พวกมึงน่าจะรู้ว่าพวกกูมันอันตรายจัดบอสกูลูกบอลคอยสั่งการได้ so high ถ้าใครมาหยาบบอสพวกมึงทุกตัวก็คงต้องตายสัตว์แค่เด็กเมื่อวานซืนโทษทีว่าพวกกู so fly ถัดไปคือมาหน้ากูเปรี้ยวจี๊ดแบบว่าสมชื่อมัดเดียวกูทำมึงน็อก I'm sorry ที่ทำมึงเผลอลื่น step กูสุดจัดสวะอย่างมึงคงไม่มีทางแก้ถ้าเสือกมายุ่งกับแก๊งกูรับรองว่าพวกมึงตายแน่และฟ้าเป็นแดนของบอส to be alone ต่อให้มึงสิบถ้าคิดว่าเจ๋งจัดแนะนำให้พวกมึงเข้ามาดิยังไม่ละแค่ละคายให้พวกมึงรวมกันเข้ามาอีกถ้าเปรียบ FiveM เป็นยูฟ่าคงไม่มีชื่อมึงอยู่ใน Lig และมึงจะต่อยกับใครก็เชิญแต่อย่าได้พลาดมาเจอเจ ใน war กูทำมึงเศร้าขณะที่พวกกูเดินเกมมึงโดนกูน็อกคาที่แล้วกำชัยไว้เหนือบาจะงัดกับกูอีกสักกี่รอบยังไงพวกกูก็เหนือกว่าพวกมึงอาจยังไม่รู้ว่ากูน่ะเป็นใครเดี๋ยวกูจะทำให้รู้ว่าพวกกูเป็นไงออสการ์เฮนเดอร์สันพวกกูมัน
D J L W.
big size อย่ามึงโจมตีนแต่พวกมึงคิดลายพวกกูไม่เคยกลัวใคร Not to die พวกมึงน่าจะรู้ว่าพวกกูมันอันตรายพวกกู gangsta พวกกูไม่เคยกลัวตายออสการ์เฮนเดอร์สันพวกกู never die ลูกชายเจอีกสองคนมีชื่อว่าเซอร์กับชาคอสมัดกูโหดจริงซะยิ่งกว่าถุงมือทานอสกรรมพันธุ์กูดีต่อให้พวกกูมาน้อยแต่สองคนกูเอาอยู่ถึงแม้พวกมึงจะมาซ้อนพวกกูน้อยแต่ร้อยเปอร์ไหวสัตว์อย่าห้าวมาก
D J L W.
เดินกันให้ดีๆจะกูระวังจะก้าวพลาดตูตาบอกได้หมดแค่คิดว่าเจ๋งในสายบัฟตอนนี้พวกมึงอยู่ไหนครับจะจัดให้ยับถึงหน้าบ้าน และใน FiveM ไม่เห็นจะมีสักคนที่เจ๋งจริงทะลึ่งกับซีโน่กูรับประกันเดี๋ยวมึงได้เห็นดีปากบอกว่าเจ๋งมาโถยเฮียช่วยทำให้เห็นทีตอนโดนพวกกูกระทืบในเพื่อนมึงอะไอสัตว์ไม่เห็นมีสาวๆนี่กรี๊ดแตกถ้าได้ไปตีกับเฮียรอน ให้พวกมึงอย่าทะลึ่งไอสัตว์คนนี้เฮียจอง และพวกกูรวยจริงไม่งั้นกูคงไม่กล้าโชว์เพราะงานศพที่พ่องตายกูเอาเงินยัดไว้ข้าง โลงพวกมึงอาจยังไม่รู้ว่ากูน่ะเป็นใครเดี๋ยวกูจะทำให้รู้ว่าพวกกูเป็นไงออสการ์เฮนเดอร์สันพวกกูมัน
D J L W.
big size อย่ามึงโจมตีนแต่พวกมึง